สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาตามติดชีวิตของอาจารย์นักดนตรี นะครับอีกท่านหนึ่งครับ สิเป็นผู้ใดนั่น พี่น้องค่อยติดตาม ติดตามชมนะฮะติดตามเบิ่งน้ำนี้ด้วยครับเด้อ ฮอดแล้วครับเฟซหาเพิ่นเพิ่นกลับมายังมาตอบอยู่ครับตอนนี้ หมู่จักว่าบ้านเราอยู่หลังไหนบุนี่ หลังไหนเนาะ โอ้ ถอยหน้าถอยหลังนี่ล่ะ ถอยก่อนครับ เอาหลังไหนเนาะหลังนี่แม่นบ่นี่แม่นอยู่บ่ น่าสิแม่นเนาะ แม่นบ่คิดว่า น่าจะใช่หรือเปล่า แม่นบ่ แม่นบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนลงไปถามมันก่อน <coughs> ลงถามมัน อืม แม่นบ่เนาะ สวัสดีครับ แม่นบ่เนาะ แม่นบ่เนาะ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับผมอันแม่นแม่นบ้าน อาอาจารย์ใช่บ่ครับ
บ่แม่น
หลังไหนเนาะครับบ้านเพิ่น
บักตูบหัว
หลังหลัง
การใส่ใส่ได้เนาะ
เล่นคีย์บอร์ดไหมครับ
โอ้ยนั่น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 
อ๋อนั่นบ่ครับ
เออเนี่ยเห็นนั่นน่ะ
โอ้บ้านหลังใหญ่ๆนี่บ่
ว้าพูดอยู่หนทางพูน
ฟังบุญบ่ครับ
เออนั่นแหละแนมเห็นนั่นนั่นนั่น
โอ
ขาทางพูนแนมเห็นนั่นหลังแนมเห็นนั่นน่ะ
้ โอ้ ครับครับแม่ขอบคุณครับ โอ้ย เนี่ยบ่เมียนครับพี่น้องครับ <laughs> เขาผิดเฮือน โอ้ยเงินหลายเงินหลายเขาผิดเฮือน เขาผิดเฮือน โอ้ย
อืม
ตายตายตาย
เอาก็ว่าลงไปถามเพิ่นเนาะ
บ่แม่นครับพี่น้องบ่แม่นครับ
ก็ว่าลงไปถามเพิ่นเนาะ
อ่า ใส่เนาะมาทางนี้เนาะครับหลังจากที่ผมจอดรถแล้ว นะครับ ย่างมาเอาย่างมาหาเพิ่น บางหันไปถาม บ่แม่นบ้านเพิ่นนะครับบ่ถูก หน้าแตกเลยโอ้ย บ้านไผเนาะ สวัสดีครับเป็นบ้านอาจารย์ใช่ไหมครับนี่ครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้
โอ้ยเว้ย
ยครับผม อาจารย์ชัยครับพี่น้องครับ ผมอาจารย์ชัยครับนี่โอ้ย
โอ้โห นี่ยังมีไรสดบ่นี่
สุดยอดครับผม
โอ้ย
โอ้ยครับของอาร์ตเพลินครับหมดธรรมดาได้ครับพี่น้องครับ
โอ้ยเนาะเดี๋ยวยังนอมา
อ่าครับโอ้ของฝากของฝากครับผมโอ้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับของฝากกล้วยทอดของจานท็อปด้วยครับมือกลองผมด้วยครับเพิ่นทอดสื่อมาฝากอย่างดีเลยครับนี่
มา
เออครับพี่น้องครับบรรยากาศ เออพูน่ะโอ้ยของอาร์ตเพิ่น
โอ้หอมเดี๋ยวเนาะบาดเนี่ย
หอมๆครับบ่ได้หยังเลยใหม่ๆเลยฮ้อนๆโอ้ย ครับ ตามติดชีวิตอาจารย์นักดนตรีครับอาจารย์ชัยไหง่ง่องครับนี่เป็นจังไดครับ
โอ้ยเป็นไง
หลังจากโควิดมาสองรอบสามรอบสี่รอบนี้เป็นจังไดครับ
โอ้ยเบิดนะครับเบิดนะ
กะ เบิดล่ะ
ขายขายเบิดอ่ะโอ้ย
<laughs> แต่ว่าก็ยังใครอยู่ตัวเนาะครับเนาะ
โอ้ผมไปแล้วนะครับ
พอ พอได้เฮ็ดก็ก็แก่ๆ
แม่นะครับพ่อได้พ่อได้ค่ามาม่า
โอ้ โอ้เอาคือเฮ็ดเปลี่ยนนะครับเนี่ย
โอ้ยหมั่วไปเสร็จเลยครับว่าแต่มันดังเอาโหลดได้เลยนี่
ว่าแต่ว่าดังเหรอครับ
แมน
โอ้ข้างหลายเนาะ เยี่ยมเยี่ยมยามครับพี่น้องครับบรรยากาศอ่าขออนุญาตเบิ่งนี้นะครับนี่เด้อ
ครับผมครับผม
โอ้ย
ไปจะไหนมาจากไหนเนาะคือได้หอดพี่
โอ้ยพุ่นน่ะคิดฮอดคิดถึงครับผม
โอ้มาจากตะการคุณมาหอด
โอ้
มาหอดเราเชียวโก
เอ้ โอ้ยกดกระปุ่นหมดเลยครับนี่ว่าธรรมดาโอ้ยโอ้ยพุ่นน่ะอ้าวอ้าวพี่น้องครับนี่เดี๋ยวตามติดชีวิตเพิ่นกันนี่บ้านเพิ่นนี่แม่นบ่ครับแม่นเพิ่นบ่นี่
แม่นบอกโอ้ แมนแมนครับแมนแมน
โอ้ยพุ่นน่ะครับ พุ่นน่ะ
ไปเบิดแล้วนะครับห้างเครื่องไปเบิดแล้วครับ
โอ้ สวัสดีครับผมแม่สวัสดีครับโอ้ยครับโอ้เอา เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งคลิปต่อไปได้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้สนิทสักกันครับเดี๋ยวผมสิยองบางกับเพิ่นก่อนครับนี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>
ฝากพี่น้องกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องไม้ไพศิลป์ Official นำนี้ด้วยครับ